สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ อายุ 19 ปีค่ะ เป็นนิสิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ และดิฉันนะคะในวันนี้จะมา present โฆษณาสินค้าตัวนี้ค่ะเจเล่บิวตี้ที่มีส่วนผสมของไฟเบอร์และคลอโรฟิลล์นะคะ พร้อมแล้วขอเริ่มเลยนะคะ คุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคุณไหมคะ ที่ดูรูปร่างสัดส่วนไม่ได้ดั่งใจ เวลาไปเดินเที่ยว อยากให้ผู้ชายแลตามอง แต่เขาก็ไม่สนใจ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ถ้าคุณมีนี่เจเล่บิวตี้ค่ะ ที่มีส่วนผสมของไฟเบอร์และคลอโรฟิลล์นะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย และก็เรื่องสุขภาพของคุณที่สำคัญมีวิตามินซีนะคะ ที่ช่วยในการปรับผิวของคุณให้ขาวขึ้นค่ะ หญิงใช้แล้วพิสูจน์แล้วลองดูสิคะ หุ่นหญิงเพรียวมากค่ะ ตอนนี้หญิงมั่นใจกล้าไปเดินเที่ยวสยามแล้วค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ตัวเจเล่บิวตี้นี้ ถ้าคุณอยากจะสุขภาพดีและขาวใส และรูปร่างหุ่นดีนะคะ ต้องลองตัวนี้เลย ค่ะ จบแล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมโหวตให้หญิงด้วยนะคะ เจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินค่ะ ขอบคุณค่ะ